จารย์กับ
มันเกี่ยวกับว่าควรทำหรือไม่ควรทำ อบายมุขเนี่ยอย่างเช่นการทำบ่อนเนี่ยมันเรียกว่าอบายมุขอบายมุขแปลว่าทางเสื่อมแห่งทรัพย์ ดังนั้นมันต้องดูว่าถ้าทำแล้วเนี่ยมันเป็นโอกาสในการทำให้ประชาชนเนี่ยเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ ไม่ได้เป็นตัวได้ทรัพย์ไปนะเป็นการมอมเมาทำให้คนเนี่ยเสื่อมจากทรัพย์นั้นก็ไม่ควรแก่การทำนะแต่ทีนี้ก็ให้อยู่ในดุลพินิจของรัฐบาลกับอยู่ในดุลพินิจของประชาชนว่าจะเห็นพ้องต้องกันเนี่ยว่ายังไงบ้างแต่ไม่ได้เกี่ยวกับพุทธหรือไม่พุทธ เมืองพุทธไม่ได้จำเป็นหมายความว่าเฮ้ยต้องเอาพุทธศาสนามาเป็นตัวห้ามว่าห้ามมีบ่อนห้ามขายสุราเสรีนะอันนี้ไม่เกี่ยวใครพอใจในการทำก็ทำใครไม่พอใจในการทำก็ไม่ต้องทำเราไม่สามารถไปบังคับหรือไปห้ามใครได้แต่ตัวเราเองอ่ะต้องมองเห็นโทษของสิ่งนั้นตัวเราเองดังนั้นพุทธศาสนาเนี่ยไม่เคยไปห้ามใครทำอะไรนะพระเจ้าไม่เคยว่าห้ามเปิดบ่อนนะห้ามศาสนาอื่นมานับถือในศาสนาพุทธห้ามในประเทศไทยเนี่ยห้ามมีศาสนาอื่นมาเกี่ยวข้องนะดังนั้นไอ้ตัวเนี้ยมันไม่เกี่ยวข้องไม่มีอะไรเลยหน้าที่พวกเราคืออะไรหน้าที่คือกลับมาสำรวจระวังที่ตัวเองแล้วสอนลูกเต้าเรากอเราแล้วช่วยกันขวนขวายในการบอกสอนธรรมะพระเจ้าวันเนี้ยมันเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์นะช่วยกันขวนขวายนำหลักสัจจะความจริงออกมาพูดถ้าเราพูดแล้วทุกคนมีคุณธรรมจริยธรรมมองเห็นโทษของการเสื่อมทรัพย์นี้แล้วแม้แต่รัฐบาล จะอุดหนุนทรัพยากรหนักหนาสาหัสขนาดไหนทำตัวนี้ก็จะไม่เป็นผลสำเร็จ เพราะอะไรเพราะทุกคนเกิดความละอายชั่ว อยากเข้าไปในการเล่นไพ่นั้น เพราะ มันจะเป็นทางเสื่อมแห่งทรัพย์ของเขาได้เขาก็จะมองเห็นโทษจน นำไปสู่ว่าเขาไม่อยากทำในสิ่งนั้นอยากต่อให้มีบ่อนสัก10บ่อนอยู่รอบบ้านอาจารย์อาจารย์ไม่อยากเล่นบ่อนนั้นก็ไม่ได้กินเงินอาจารย์ถูกต้องป่ะดังนั้นเราไม่สามารถห้ามคนอื่นได้แต่เราสามารถห้ามตนเองได้แต่ถ้าถึงที่สุดแล้วไม่มีดีที่สุดไม่มีดีที่สุด เลยไหนๆมันจะไม่มีแล้วก็อย่า ไปมีมันเลยให้เขาแอบซ่อนๆกันต่อไปเถอะอย่างน้อยที่สุดมันไม่เป็นการสนับสนุนส่งเสริมถ้าส่งเสริมเนี่ย ทีนี้มันจะกลายเป็นประดังพรั่งพรูกันเข้าไปไงรัฐบาลควรเป็นแบบอย่างแก่ประชาชนแบบอย่างที่ดีของประชาชนคือไม่พาอบายมุขเข้ามาให้ประชาชนเนี่ยได้เล่นดังนั้นประชาชนก็อยากจะไปเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีอันนี้เรียกว่าเป็นแบบอย่างที่ไม่ดีให้กับประชาชนแล้วถ้าไปผลักดันให้มันผ่านร่างขึ้นมาอย่างเงี้ยนะอันนี้ก็ไม่ค่อยถูกต้องเท่าไหร่ ประมาณนี้เนาะ ข้างบนมีไหมอ่ะ
ไปบวชไกลบ้านแต่ว่าพ่อแม่เต็มใจ